สวัสดีค่ะพบกับช่องแมวกกอก เช้านี้นะคะ เราก็จะมาดำนานะคะนี่ ก้าหนึ่งล้อนะคะ ก้าก็พอดีดำนะคะในมัดมน ยังไม่ถึงเดือนนะคะแต่ว่ายาวละ เดี๋ยวพ่อนิ่มก็เกี่ยวเอาหญ้านี่แหละไปให้ สามสาวนะคะ เบื้องต้นก็ให้กินฟางแล้วค่ะ โอ้โหหญ้านะคะโคตรงามเลย
ตัดให้มันอันนั้น
ตัดให้ติดดินใช่ไหมพ่อ
ต้องตัดให้มันสั้น
เราเอาปลายไปนะคะ แล้วก็ตัดให้ติดดินเดี๋ยวเราก็เอาปุ๋ยมาหว่านนะคะ
เกี่ยวทั่วแล้วก็ไล่ตัดทีหลัง
ใช่ค่ะเกี่ยวเอาให้หมดแล้วก็ไล่ตัดทีหลังป๊าดสั่งมางาม เยอะด้วยเนาะพ่อเนาะ นี่นะคะเยอะมาก โอ้โห สามสาวท้องแตกแล้วนี่ เดี๋ยวโทรบอกให้ลูกมาเอาเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราก็ดำนา หมดเจ็ดมัดนี่ก็กลับไปกินข้าวก่อนอันนี้ ลุยแต่เช้านะคะ โอ้สุดยอด เอามาสำรองโอ้โหเร็วมาก สวยมากย่า นี่นะคะสวนหญ้าคุณแม่ไปถึงนู่นละป่ายางนะคะ
คุณเลือกของหนึ่งก่อน
ไหนอ๋อจะเต็มล้อแล้วตัวนี้ โอ้โหนะคะเนี่ยกองนี้ก็บักใหญ่แล้วก็อีกกองนั้นอีกนี่ นี่นะคะไปแบบนู่นละค่ะนะคะสวนหญ้าของเรา ก็คงจะหมดเพราะสามสาวนี่แหละ เราก็จะทำให้มันติดดินเลยให้มันขึ้นใหม่นะคะ มันจะได้งามอันนี้มันแก่มากไม่รู้จะกินได้ไหมแต่ก็คง
ไม่
น่าจะกินได้อยู่
เห็นบ่ เป็นระบุที่กินข้างเงามัน
มันจะสวยไป นาไม่มีน้ำ สวยออก นิดเดียว ดำนี่หมดก็ สงสัยลูกชายก็ทำกับข้าวรอ ง่ายๆเลย โอ้มัดใหญ่อยู่เนาะ มัดมนก็ใหญ่อยู่นะคะ
แบ่งกันเลย
คนละเจ็ดบ่
เออ
โอ้สงสัยไม่สู้อีพ่อแล้ว
หารกัน
เพิ่นดำนาไวได้พ่อนะ
ไม่ไหวหรอกเอาใส่ใจหลาย
โอ้ใส่หลายๆมันจะสีพ่อบอกกล้า
ๆบอกแล้วแต่เธอแล้ว
โอ้ว่าแบบนั้นก็บ่ หักแล้ว
สามวันเสร็จบ่เนี่ย
เออตามเอาเลย ดำรอก้ายาวก้าแก่ อันนี้
กล้ามันอ่อนอยู่แต่
เราทำเองนะมันไม่ได้เสียนะคะ เอฟ ซี
แต่ถ้าไม่ดำก็
ไม่บูด
มันไม่มีผลแล้วทีนี้นะ
เออน้ำไม่มีตรงนี้นะ ก็เลยเลือกดำก่อนเพราะว่า
มันหาที่สูบก็ยากมันไม่มีที่สูบเลยเด้อ
มันไม่มีที่สูบตรงนี้นะ นาโพน แต่เหมาะมากนะพ่อกับข้าวอันนี้เนาะ งาม
ข้าวเด็กหญิงเตี้ย ข้าวคุณเตี้ย เหลือห้ามัด
อืมรู้สึกยากใส่
ห้าหกมัด ว่าคนละเจ็ดมัดนี่ก็เกือบเที่ยงคุณแล้วนี่
โอ้คือความที่ลึกแท้
ฮะ เอามากับ บ่ได้ไหวก็รอเด้อดำหน้าก็
บอก
แน่ เอาวันละสามสิบมัดก็พอแล้ว
เนาะ ทำวันละนิดเอาไหม
อยู่นี่ประมาณร้อยสามมัด
ได้ละซาวเนาะ
เอออีกร้อยหนึ่ง
อีกลงอีกร้อยหนึ่งช้อนอีกร้อยหนึ่ง
วันละสามสิบก็ประมาณสามวันก็โอเคลงตัว
เออนั่นแหละแล้วก็เอาตัวใหม่
ถึงวันพุธ <coughs>
ตั้งเป้าไว้แล้วใช่ไหม
ตั้งเป้าไว้แล้วนาแปลงนี้ถ้าทำเองแหละสามวัน ไร่หนึ่งคุณได้นี่
เรียบร้อย โอ้โหนี่นะคะหุบ หุบไว้เดี๋ยวก็โทรให้ลูกชายออกมาเอา โอ้เต็มแล้วเนี่ยพ่อ ยังไม่ทันไรก็เต็มแล้ว
ทำนี่ก็อิ่มแล้ว
แต่ที่อยากเอาออกไปคือออกไปเดินเนาะ
เอาออกจากคอกนี่แหละ
ใช่
ถ้ามันออกกำลังกาย
ล้นแล้ว เหลืออีกกองนะคะ โอ้โห เต็มล้อแล้วค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะคุณแม่มาดำเมื่อเช้าเนี่ยได้สองมัด ว่าจะไปหาเห็ดแต่ เห็นเข้าไปก้านมาแล้วก็เลยไม่ไปค่ะนะคะดำนาดีกว่า นี่นะคะวันนี้ก็จะลุยตรงนี้แหละทั้งวันนะคะถ้าไม่งั้นก็เย็นๆนั่นแหละ ค่อยออกมาดำทีนึง นี่นะคะกาพอดีดำค่ะทุกคน สวยมากเลยก้านะคะยาวเร็วด้วย นี่นะคะ เอฟ ซี ดำแล้วนะคะ โอ้ อุ้มก้าเป็นด้วยเนาะอีพ่อ
ไม่ได้ดำหน้าหึงแล้วนะ
หลายปีแล้วใช่ไหม
สองปี
สองปีนี่แหละเนาะ อ๋อคราวนี้เลยดำเองเลยเนาะเอาแต่เช้าเลยวันนี้
ท่านยอดเอา
เราหยอดเนาะ หยอดแล้วก็ดำอยู่นะคะแต่หยอดนี้ไม่ได้ข้าวเยอะ หญ้ารก
คอยดูปีนี้ไถสามรอบแล้วนะ
ไถสามรอบหญ้าจะรกไหมนะคะ นี่ต้นกล้าที่เราปัก
ไม่ค่อยมีแล้ว ดูแล้ว
อือหือ อันนี้กล้าของเราก็ยังไม่ได้แข็งเท่าไหร่นะคะแต่พอ ดำได้อยู่เพราะว่าถอนเอง ดี
รีบดำ เพราะว่าถ้าเพื่อนบ้านข้างๆนี่มาจะอายเขาเลย
เหลือเฉพาะของเราเนาะก็เลยดำซะ
คนเขาเยอะกว่าบึ้ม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 ลง
อืมเราเอาแต่หัวเอาก่อนเขา
แต่วันนี้นะมาเขาจะมา
เหรอ เขามาก็บอกว่าอ้าวเขาดำตอนไหนล่ะเรากลับแล้ว
จอบลอยเอา อายคนมันหลายเขาหลายกว่า
ใช่เราดำเช้าเย็นพอนะคะทุกคน
ไม่ได้ลำแล้วเสร็จ
เราจะไม่ดำทั้งวันนะเพราะว่ามันแดดร้อน
ประกาศหาผู้ดำนาซอยเด้อ
เอฟ ซี นี่แหละเนาะ
อืม
เขาก็อยากจะมาดำช่วยอยู่
ไม่มาดำก็มา เป็นกำลังใจในช่องก็ดีใจอยู่
เนาะมาดูคลิปให้
เกินบ่ มัดหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ได้
โอ้ได้เยอะนะเพราะว่าก้ามันไอ้นั่น ไม่ใช่ว่ากรีดเกินพอดี
น่าเห็นมาแล้วคันหนึ่ง น่าจะเป็นวันนี้แล้วของเขา
โอ้ไม่ถึงเอาแค่นี้ละก่อน
เออเอาห้าต้นนะ
ใช่เพราะว่ามันมันไปไม่ถึง มาแล้วบอกพ่อเขานะ
มาแล้วนู่น
โอ้น่าจะวันนี้หรือเปล่า ตอกมาตอกก้าทุกรอบเลยนี่ โอ้ดำแต่เช้าก็โอเคอยู่นะ เอาเช้ากับเย็นพอเรา สายๆก็เอาควายไปเลี้ยง
มันทีโพดหรอว่า
ทีเลยจะได้เยอะๆ
มันไม่แตกกอเลย
แตกคือเก่า
นู่นเด้อนู่นนู่นนู่น
โอ้ก็ถอยนอหวานเอาเศร้ามันบอก
เจ็ดมัดนี่ก็ประมาณ พุ่นละ
ได้เยอะอยู่นะ
เก้าโมงสิบโมงพุ่นละ นี่ชมบรรยากาศ ตะวันขึ้นทั้งพี่ แดดร้อนนะเด้อนี่ ร้อนแต่เช้าแท้ ดำไป กำหนดเป้าแปลงนี้สามวัน ทำเอง
ใช่ นู่นนะคะถึงจะมาดำอีกนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ